ความเป็นมา จากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งหนึ่ง ได้มีปลาจำนวนมากมาติดขอนไม้ เมื่อประชาชนละแวกใกล้เคียงได้ทราบข่าว จึงแห่กันมาเพื่อจับปลา ทุกหมู่บ้านต่างได้ปลากลับไปไม่มากก็น้อย ซึ่งมีเพียงหมู่บ้านเดียวที่ไม่มีโอกาสได้รับผลประโยชน์จากเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ ชุมชนแห่งนี้จึงถูกเรียกขานว่าบ้านละแอ ซึ่งหมายถึงมาสายตามภาษาท้องถิ่น และชนกลุ่มแรกที่มาตั้งถิ่นฐานที่หมู่บ้านแห่งนี้ คือชาวมุสลิมจากรัฐไซบุรี เมืองโกตาบารู ประเทศมาเลเซีย
องค์การบริหารส่วนตำบลละแอ มีเนื้อที่รวมประมาณ 46 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 28,750 ไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบต่ำกว่าแม่น้ำ บางส่วนเป็นที่ราบสูงและภูเขา ภูมิอากาศเป็นแบบลักษณะมรสุมสองฤดู ที่ตั้งอาณาเขต องค์การบริหารส่วนตำบลละแอ มีระยะทางห่างจากอำเภอยะหา 4 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดยะลา 25 กิโลเมตร ทิศเหนือติดกับตำบลยะลา อำเภอเมือง ทิศใต้ติดกับตำบลปะแต อำเภอยะหา ทิศตะวันออกติดกับตำบลสะเอะ อำเภอกรงปีนัง ทิศตะวันตกติดกับตำบลยะหา อำเภอยะหา เขตการปกครอง ตำบลละแอมีจำนวนหมู่บ้าน 6 หมู่บ้าน หมู่ที่ 1 บ้านละแอ หมู่ที่ 2 บ้านตาเปาะ หมู่ที่ 3 บ้านกือยา หมู่ที่ 4 บ้านกุเบรายอ หมู่ที่ 5 บ้านชะเมาะ หมู่ที่ 6 บ้านเปอรอ ตำบลละแอมีประชากรทั้งสิ้น 4,456 คน แยกเป็นชาย 2,297 คน หญิง 2,159 คน มีความหนาแน่นเฉลี่ย 96.87 คนต่อตารางกิโลเมตร ด้านการศึกษา ตำบลละแอมีโรงเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน 3 แห่ง คือ โรงเรียนบ้านละแอ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 โรงเรียนบ้านเตรียมปัญญา ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 โรงเรียนบ้านวังสำราญ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 มีโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามจำนวนหนึ่งแห่ง คือ โรงเรียนดาราวิทย์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวนหนึ่งแห่ง คือ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านละแอ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ด้านศาสนา การนับถือศาสนา ประชากรส่วนใหญ่ที่อาศัยในพื้นที่ตำบลละแอมากกว่า 95% นับถือศาสนาอิสลาม และยังมีประชากรส่วนหนึ่งที่นับถือศาสนาพุทธ เป็นกลุ่มบ้านเล็กๆ ที่อยู่เขตพื้นที่หมู่ที่ 6 บ้านเจาะติเมาะ ตำบลละแอมีองค์กรและสถาบันทางศาสนาในเขตพื้นที่ดังนี้ 1. มีมัสยิดจำนวน 6 แห่ง คือ มัสยิดดารุลฮุดา หมู่ที่ 1 บ้านละแอ มัสยิดนูรุลอิสลามียะห์ หมู่ที่ 2 บ้านตาเปาะ มัสยิดนูรุดดีน หมู่ที่ 3 บ้านกือยา มัสยิดนูรุลฮุดา หมู่ที่ 4 บ้านกูแบรายอ มัสยิดรออาตุลยานะห์ หมู่ที่ 5 บ้านชะเมาะ มัสยิดดารุลฮิจเราะห์ หมู่ที่ 6 บ้านเปอรอ มีศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดจำนวน 6 แห่ง คือ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดดารุลฮุดา หมู่ที่ 1 ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดนูรุลอิสลามียะห์ หมู่ที่ 2 ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดนูรุดดีน หมู่ที่ 3 ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดนูรุลฮุดา หมู่ที่ 4 ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดรออาตุลยานะห์ หมู่ที่ 5 ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดดารุลฮิจเราะห์ หมู่ที่ 6 ด้านสาธารณสุข ตำบลละแอ มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหมู่บ้าน 2 แห่ง คือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านละแอ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 รับผิดชอบพื้นที่หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 6 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกูแบรายอ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 รับผิดชอบพื้นที่หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 5 ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ตำบลละแอมีกองร้อยทหารพรานที่ 4705 ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 บ้านกูแบรายอ มีชุดคุ้มครองตำบลตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านละแอ และมีชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือ ชรบ ทุกหมู่บ้าน